สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปปลูกหญ้านะคะ อ่านี่เป็นท่อนพันธุ์หญ้าฮาราฟัสบราซิลนะคะ ซื้อมาจากใน เฟซบุ๊ก นะคะ ท่อนพันละ ยี่สิบบาทนะคะ ซื้อมา ยี่สิบห้า ท่อนพัน รวมส่งก็ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เนี่ยนะคะ อ่ะ ไปเตรียมพื้นที่กันเลยค่ะ ขุดหลุมนะคะ ระยะห่างนะคะ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะคะ ถ้าอยากให้แตกกอดีก็ห่างกัน สอง เมตรนะคะ อ่า พอดีในพื้นที่บ้านพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ก็เลยหลุมก็เลยไม่ห่างกันมากนะคะ อ่า เดี๋ยวไปเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ปลูกเฉียงแบบนี้นะคะ เอาให้พ้น เอ่อ ท่วมรากนะคะ ก่อนปลูกนะคะ เอาไปบ่มก่อนสัก สี่ห้า วันนะคะ ให้รากใหม่แตกออกมานะคะ อ่า เอาไปแช่ในน้ำ แล้วก็เอาคาราบาวแดงนะคะ ใส่ลงไปในน้ำ แช่สัก สองสาม คืนนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ในกระสอบ ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ถ้ารากใหม่แตกก็เอามาปลูกนะคะ ค่ะ สำหรับวิธีปลูกนะคะ ให้ได้ผลดีนะคะ ทางร้านก็แนะนำเรามานะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ให้แตกรากแล้วก็ปลูกได้ผลดีนะคะ ปลูกเสร็จก็อย่าลืมเอาฟางหรือว่าเอาใบไม้มาคลุมหลุมไว้นะคะ เพื่อรักษาความชื้นในดินนะคะ ตอนปลูกใหม่นี้จะชอบเอ่อความชื้นนะคะ จะไม่ชอบพื้นที่น้ำขังหรือแฉะนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ เดี๋ยวจะเน่านะคะ นี่ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ หลุมละสองท่อนสองท่อนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ยี่สิบห้า ท่อนจะรอดกี่ท่อนนะคะอ่า อันนี้ท่อนพันธุ์นี้นะคะ รากยังไม่ออกเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเอากลับไปบ่มไว้ให้รากใหม่แตกออกมาก่อนนะคะ แล้วจะเอามาปลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ผ้าเปียกนะคะ คลุมไว้นะคะ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะว่าหญ้าที่ปลูกไว้จะติดดีไหมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ